การฟังและการดูอย่างมีวิจารณญาณ รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คำว่าวิจารณญาณคืออะไร คำว่าวิจารณญาณนะคะ หมายความว่าเวลาที่นักเรียนดูหรือฟังอะไรสักอย่าง นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อในทันที นักเรียนจะต้องพิจารณาถึงความสมเหตุสมผล ความถูกต้อง และความน่าเชื่อถือจากสิ่งที่นักเรียนฟังและดูค่ะ แล้วทำไมเราจะต้องพิจารณาสารที่เราฟังและดูนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรารับสารต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะทางโทรศัพท์นะคะ ทางอินเทอร์เน็ตหนังสือสารต่างๆเนี่ยมันมีอยู่มากมายนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นประโยชน์หรือว่าให้ความรู้สาระกับนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนฟังและดูแล้ว นักเรียนจะต้องพิจารณานะคะ ว่าสารนั้นเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากน้อยเพียงใดค่ะ ประเภทของสารที่นักเรียนควรจะฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณ ประเภทที่ 1 คือสารที่ให้ความรู้ สารที่ให้ความรู้หมายถึงสารที่กล่าวถึงข้อเท็จจริงในสาขาวิชาต่างๆ เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย หรือประวัติศาสตร์ หรือการที่นักเรียนรับชมรายการโทรทัศน์นะคะ เช่น รายการกบนอกกะลา ข่าว เช้าอย่างเงี้ยนะคะ หรือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เรื่องเล่าเช้านี้นะคะ หรือรายการท่องโลกกว้าง เป็นรายการที่เน้นให้สาระความรู้แก่นักเรียนค่ะ ประเภทที่ 2 คือสารโน้มน้าวใจค่ะ สารโน้มน้าวใจนี้จะมีเจตนาเพื่อมุ่งที่จะให้นักเรียนหรือผู้ฟังเนี่ยปฏิบัติตามหรือเปลี่ยนความคิดตามสิ่งที่เขาต้องการอยากจะให้เราเป็นค่ะ สังเกตจะมีลักษณะการใช้ภาษาแบบแสดงความคิดเห็น ใช้น้ำเสียงโน้มน้าวใจ และใช้อวัจนภาษาประกอบเพื่อให้การพูดหรือการโน้มน้าวใจนั้นน่าสนใจและดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น สารประเภทโน้มน้าวใจ เช่น โฆษณา ประชาสัมพันธ์ การรณรงค์ หรือคำขวัญต่างๆ ประเภทที่ 3 ประเภทสุดท้าย คือสารที่จรรโลงใจ หมายความว่าสารประเภทนี้จะมีลักษณะค้ำชูจิตใจของเราให้สูงขึ้น เช่น บทเพลง บทประพันธ์ หรือ คำกลอน หรือโอวาท ธรรมะ สุนทรพจน์ แนวทางการรับสารอย่างมีวิจารณญาณ 1. คือนักเรียนจะต้องสามารถจับใจความสำคัญจากสิ่งที่นักเรียนฟังหรือดูได้ เมื่อเรียนจับใจความสำคัญได้แล้ว นักเรียนจะต้องพิจารณาความน่าเชื่อถือจากสิ่งที่เรียนฟังและดู นักเรียนสังเกตน้ำเสียง การใช้ภาษา ความสมเหตุสมผล และความเป็นไปได้จากสิ่งที่เรียนฟัง หากนักเรียนสามารถใช้วิจารณญาณในการฟังและการดูได้ นักเรียนจะเสพสื่ออย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ฟังและดู นอกจากนี้นักเรียนยังจะรู้เท่าทันและเสพสื่ออย่างปลอดภัยในปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ